คลิปนี้ผมจะมาลุยเกม Garena Delta Force ปกติเนี่ยผมจะเล่นเกมมือถือเป็นหลักนะครับผมแต่ในวันนี้เนี่ยผมอยากจะมาลองของใหม่บน PC มาดูกันว่า feel มันจะต่างกันขนาดไหน ซึ่งเวอร์ชันที่ผมเล่นเนี่ยก็คือเวอร์ชันของ Garena และที่เจ๋งก็คือ ID ที่ผมเล่นบนมือถือเนี่ยสามารถเชื่อมมาเล่นบน PC ได้เลย ของทุกอย่างอยู่ครบไม่ต้องเริ่มใหม่สะดวกสุดๆ ส่วนโหมดที่ผมเล่นในคลิปนี้นั่นก็คือโหมด Operation เป็นโหมดแนว Extraction ที่เราจะต้องเข้าไปในพื้นที่เก็บของมีค่าและก็เอาตัวรอดให้ได้ ถ้าเราตายเนี่ยก็จะเสียของทั้งหมด แต่ถ้าเรารอดออกมาได้พร้อมของมีค่าเนี่ยก็บอกเลยว่าโคตรฟิน ทีนี้เรามาดูเซตที่ผมจัดกันบ้างครับผม โดยผมเนี่ยจะใช้ปืนใหม่อย่าง MKC ส่วนกระสุนเนี่ยก็จัดเต็มเลยครับ โคตรแพง เซตม่วงรวมๆต่อเกมเนี่ยก็เป็นล้านเลย เอาเป็นว่าเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะเอาตัวรอดจากสนามของ PC ได้หรือเปล่า บุมบัมบุมขอแบบเกิด
โดนว่า
ใกล้ๆเมืองใหญ่เลยได้ไหมแอดมิดโอ้โห
เฮ้ยมี safe
มี safe มี safe มาแล้วเขื่อนแตกซิงพอยต์เฮ้ย
เสียงธรรมดา
ไปคนดูเราลุยเลยดีกว่า ผมจะแบบว่า ไม่รู้ว่าจะได้ยิงคนหรือเปล่านะครับ บอกก่อนเราจะเน้นฟาร์มเป็นหลักในการเล่นครั้งนี้
แกปวด
ลุงกินยาแก้ปวดเลยเหรอ รีบจัง
เออ แม่ลุงจะเปิด safe ไง
อ๋อ
เป้าหมายของลุงอะ แกต้องสละ safe ให้ลุง
มันจะมีคนดัก โอเคได้มันจะมีคนดักเราเปล่าเนี่ย เหมือนจะมีนะ
เฮ้ยทำไมบอทร้องแกเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน ไอ้นี่คนนะเนี่ยไอ้นี่คนนะเนี่ย
มันวิ่งไงนะบอทหรือคน
เนี่ยสโมกเนี่ย
ลุงเปิดโอเคลุงเปิดแมงมุมละซ้ายมือเสียงดังมากแต่ยศ
คนนะ
เฮ้ย
อะไร
ไม่แต่ยศกระโดดลุงเลยยิงนึกว่าคน แล้วกระโดดมาขวางกำลังเลงอยู่นะแล้วแบบกระโดดมาปุ๊บลุงยิงเลยอะ
<laughs> ลุงโลกก็ดู
เดี๋ยวลุงเปิดแมงมุมไหม
ผมเข้ามา
ข้างหลังจะมีไหมเนี่ย แมงมุมเดินไปทางนู้นโอ้โหแมงมุมไปทิศทาง
อยู่ข้างในนี้ปะเนี่ย เฮ้ยมันอยู่นี่
Heading to this place.
ตายหนึ่ง
โอเคสวย
น้องหนึ่ง ไปครับ
เห็นแล้ว
กำลังเข้าไปช่วย
โอเคผมลบเป้า
Let's do an ink blot test.
มันอยู่ข้างนอกอ่ะมันปั๊มยาอยู่อ่ะ
เขาน่าจะชุบปะอย่างเงี้ย
ใช่มีสิทธิ์ลุงระวังนะลุงระวัง เฮ้ยหลัง
หลังเขาเหรอ น้อง
น้องสวยลุงชิบะสวย
เฮ้ยตีใหม่ปะเนี่ย
เออเข้ามาข้างในก่อนข้างนั้นเข้ามาข้างในก่อน
เข้าก่อน โอเคโอ้ my god โอ้ my god ต้องรีบนะทุกคนตอนนี้เดือดจัด
เย อะ
แต่ยศปั๊มยาอยู่
เอาไอตัวหน้านี้ให้ได้ก่อน
เขาน่าจะชุบกันแล้วตัวหน้าที่ลุงน็อกตอนแรก
โอเคผม สแกนให้มีกี่ตัว
Time to balance the playing field.
โอเคครับ
เอ้าผมเห็นตัวเดียวนี่
Hostile detected. Heavily armored.
ไปปะ
Black ink obscures all.
ชุบอยู่ ล้มตาย
ตายหมดแล้วปะ
เอากลายเป็นกล่องอันนี้ตีนี้ไว้
โอเคครับโอเคหมด
เหลือแค่ไอตีใหม่อ่ะ
Move there.
เออตีใหม่ข้างหลังเราใช่ไหม
ใช่
เอาแต่ว่าคนนี้แค่สองใช่ไหมไม่ใช่ที่สาม
ใช่ปะเนี่ย เอ้าไม่มีสแกนไม่ติดใครเลยลุง หมดปะเนี่ย
เอาแสดงว่าตายที่เดียวกันนะดิเขาแยกมา
น่าจะแยกมาดันมา
โอเคโอเคสวยครับ
เฮ้ยเอาว่านี่กล่องอยู่นี่เดี๋ยวผมอุ้มไปฮะ
อุ้ย
เฮ้ย
ดูดิทุกคนเอสวาของเราครับโอ้โหสวนอย่างตึง
<laughs> ไม่เห็นผมอยู่ในฉากไหม
เห็น
<laughs> แบกกล่อง
นี่ดู skin เมื่อกี้ผม kill ไป2นะครับมันก็จะมีค่าหัวเพิ่มขึ้นด้วยนะอันนี้เป็นกิมมิค wanted นี่เป็นค่าหัวแล้วก็ยิงเอ้ยอย่างเท่
ลุงอันนี้ ไม่อันนี้ผมนึกอะไรอยู่หรือปะลุงกำลังโชว์ปืนอะดูนะเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดู
อะไรอ่ะโอ้ลุงจะไปเปิด safe
นี่นะครับทุกคนปืนผมอย่างเท่เป็นไงดูท่าเช็คดิ
กระสุนลุงหมดแล้วกระสุนลุงหมดแล้ว
ดูท่าเช็คของผมเป็นไงดูสวยไหมครับแล้วเป็นไง
ไม่มันต้องมีคนมานะ
แล้วตัวละครเราตัวละครที่ลุงเห็นเป็นยังไง
ไม่
ยืนนิ่งๆปะ <laughs> เราเห็นภาพหลอนเราเห็นภาพหลอน
ยืนเฉยๆเป็นไก่ มีคนไปดู safe ก่อน
อันนี้น่าจะเป็นศพที่ผมยิงนะผมอุ้มไปไว้ที่อื่นก่อน
มันเช็คได้ป่าวว่าใครยิง
ก็ต้องเช็ค dog tag กับลุง
โอ้เขาเปิด safe ไปแล้วตยศ
อ๋อ
อ๋อเขาวิ่งมาตั้งแต่แรก
ใช่เขาเกิดใกล้กว่าเราอุ้ยของผมเจอเซตทองอันนี้น่าจะเป็นตัวที่ผมยิงนะแต่ว่าเกาะ6แบบเซตทองเหลือ62อ่ะน่าจะไม่
ใช่หรอ
work ละที่จะเอาไปได้ปืนมาเต็มเลย
เมื่อผมได้ skin เอสวามาใช้
เฮ้ยงั้นเราเข้าข้างในดีกว่าลุงชิบะ
แป๊บนึงนะยังไม่ได้เก็บศพเลยไหนศพลุงอะ
ไปว่ายน้ำไปว่ายน้ำเล่นกันดีกว่าผมไปแล้วนะ
ปาตยศ
เรามาด้วยกันมานี่มาทางนี้มาทางนี้
ไอ้กำลังไป
เฮ้ยมียิงในเมืองมียิงในเมืองผมได้ยินเสียงในเมืองเอาแล้ว
มีเสียงปืน ว่าไงอะนี่คือคลิปแก
มาแล้วไฮไลท์มาแล้วเราจะเป็นไฮไลท์หรือเราจะไปเป็นไก่เราจะไปเล่นในน้ำกัน
นี่เราลงไปในน้ำใช่ไหม แล้วมันจะไปโผล่ในเมือง
<laughs> มา
ลงน้ำจะใช้ skill ไม่ได้นะครับ
ใช่หรอไม่ได้หรอจริงปะเนี่ย
เหมือนรอบที่แล้วเลย ไม่ได้ลุงลองแล้วถ้าอยู่ในน้ำอ่ะใช้ไม่ได้เลย
อ๋อ ตัวเราเฉพาะตัวเปล่าหรือว่ายังไงมันอาจจะโยนระเบิดได้นะ
มันโยนระเบิดหรือว่ายิงอ่ะได้
เฮ้ยอ๋อตรงนี้มันมี airdrop
เออว่ะม่วงฟ้า
Enemy located.
ผมสแกนไม่เจอโอเปอเรเตอร์ที่พบ
ไม่เจอลองเก็บดูไหม
ไม่เอาแป๊บนึง มันเหมือนมันเปิดไปแล้วปะเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้เลยอันนี้
หนักมาก
เฮ้ยเราลงท่อดีกว่าเราเล่นในท่อดีกว่าไปลงน้ำก่อน
ลงน้ำเร็ว
อย่ามาฆ่าผมเลยสแกนไม่ติดเลยอ่ะ
airdrop น่าจะเปิดแล้วนะมันเหมือน
มันเหมือนมันเปิดแล้วอ่ะใช่มันภาพมันเปิด
มี เหมือนมีความเปิดอะ
มาเล่นในท่อ
ตัวแกสแกนคนใช่ไหม
ไม่ติดใช่ไม่เจอเลย
เกาะอย่างหนักเลยลุงอะที่จริงควรเอาเกาะไปซ่อนด้วยว่ะ
มาแล้ววู้ ลงน้ำเลยเปล่า
มีคนเฝ้าเดี๋ยวเหมือนรอบนั้นนะ
หน่วยซิลนะหน่วยซิลนะ roleplay ป่ะอันนี้รอบนี้รอบนี้ต้อง
มันจะเหมือนรอบเกมที่แล้วอะ
roleplay เปล่า
ไม่เดี๋ยวแตก
ไม่ role นะโอเคไป
ลงไปรอบเดียว
บุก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 ไปแล้ว
ไปเร็ว เสียงดังฟังชัดมาก
บุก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 ว่ายน้ำไป
เสียงดังฟังชัดมาก
<laughs> โคตรเท่อะคนดูดูดิ
ถือมีดว่ายน้ำครับ
แบบแอนิเมชันดูดิคนดูโคตรสวยเลย
ถือมีดฟัน เฮ้ยมันมีกล่องอะไรด้วยลุงขอเปิดหน่อย
ฟาร์มได้ฟาร์มได้ฟาร์มได้ เฮ้ยฟาร์ม
ได้ของโอ้โหได้ของอย่างเกลือเลยทุกคน
โอ้ดำออกซิเจนก่อน
เราถือมีด
สูดออกซิเจนก่อนครับ
ได้อย่างเดียวนะครับที่จะฟัน
ถือปืนได้เฉพาะตอนไอ้นี่นะขึ้นมาแบบเนี่ยเหนือผิวน้ำอ่ะ
ตรงนี้คืออะไร โอเคใช่เราสามารถยิงได้ตอนน้ำไง
เนี่ยขึ้นอันนี้ดิ่งได้ใช่ ไปดำน้ำต่อ3 2 1ฮึบ
ข้างล่างมีอะไรไหม ไม่มีอะไรเลย เอ้ยมีคนเป็นไรไม่รู้ มีคนจะจมน้ำ อึ๊บ อันนี้มีคอมพิวเตอร์อยู่ แต่ยศมีคอมพิวเตอร์อยู่
มันฟาร์มแล้วมันฟาร์มแล้วฟาร์ม safe นี้ไปแล้ว
โอเคเราไปไหนดี
รอ ulti ผมก็ดีนะ
โอเคได้เลยอย่างนั้นค่อยๆไป
โอเคค่อยๆไปใช่
เนี่ยเราถือปืนได้ก็จริงนะในน้ำอ่ะแต่ว่ามันไม่สามารถยิงได้
ใช่ไอ้ ulti มาแล้วสแกน
Your life.
แล้วลุงใช้ไม่ได้ด้วยแหละแกใช้ได้เหรอถ้าอยู่ในน้ำอ่ะ
เนี่ยใช้แล้วเนี่ยไม่เห็นมีปัญหาเลย
เดี๋ยวของลุงดูนะเนี่ยใช้ไม่ได้ของลุงบอกห้ามใช้มันเป็น
เนี่ยผมยังใช้บินใช้โดรน
อ๋อลุงเป็นหุ่นยนต์ไง
ลุงเป็นหุ่นยนต์เนี่ยผมก็มีโดรนนะเนี่ยใช้โดรนผมใช้โดรนใต้น้ำเนี่ย
make sense เออทำไมได้วะของลุงไม่ได้นะเนี่ยแต่ว่าดูของผมใช้ไม่ได้
ไม่รู้ละอันนี้ บุ๋ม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 ว่ะคนดูว่ายน้ำครับเป็นไงสวยจัดเอ้ยอย่าบอกนะของแดงวะเนี่ยอ๋อ201คีย์การ์ด
ไปแล้วเนี่ยจะไปเปิดคีย์การ์ดหาของแดง
ไปดีกว่าเราขึ้นจากน้ำกันดีกว่าบุ๋ม อากาศสดชื่นเหมือนจะฟาร์มไปแล้วแล้วก็ออกไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยหมายถึงเขาเดินออกจากเมืองนี้ไปแล้วอะ
เออฟาร์ม safe ฟรีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
แบบไปแล้วอะคนดู
power supply กับเมาส์
เราไม่ทันเขาเนี่ย
มีห้องคีย์การ์ดให้เปิดลุ้นหน่อยไหมแต่ยศ
ตรงนี้มันมีแต่ศพบอทอะลุง
โอ้แสดงว่าเขามาแล้วแล้วเขาก็น่าจะเปิดคีย์การ์ดหมดแล้วบ้างอย่างงี้
น่าจะไปแล้วด้วยแหละไม่น่าเหลือละ เดี๋ยวผมดูให้ว่าเหลือเปล่า
ใช่ไหมเปิด
อ๋อเปิดหมดแล้วเปิดหมดแล้วเอางั้นไปดีกว่า
คงจะเปิดคีย์การ์ดไปแล้ว คีย์การ์ดก็เปิดเหรอ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว เอ้ยลุงตัวเปียกปะน่ะ เฮ้ย
ใช่เหรอ
ลุงตัวเปียก
อ๋อตัวมันเลี่ยมๆตัวมันเลี่ยมๆนี่ไง
มันแบบไอ้นี่เลยอะเงาเงาเลยอะ ไปดีกว่าทุกคนเมืองนี้โดนฟาร์มไปหมดละ
ปืนก็เงา ไอ้แล้วตรงไหนห้องคีย์การ์ดเรา search ยังไงถึงจะรู้ว่าตรงเป็นห้องคีย์การ์ด กดดู map ยังไงวะ
ก็ มันต้องหาเอาอ่ะเดินเดินเอาอ่ะน่าจะใช่นะ
Be cautious. The elevator in Zero Dam is
โอ้โห
อ่ะผมเปิดกุญแจแล้ว
activated. You can extract from there now.
ไปออกกันเถอะ
โอเค เอาละครับเราจะยิงแต่ยศเห็นลุงยิงป่ะเนี่ยเงี้ย
ไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยลุงเห็นผมว่าลุงผมทำอะไรปะล่ะที่ผมบอกว่าผมเห็นลุงทำภาพหลอนไง
เออไม่เห็น เออ
ก็คือเราเห็นภาพหลอนเนี่ย
10 seconds left. Be ready to go.
คือโชว์ ปืนแล้วเพื่อนไม่เห็นเป็นได้ไงวะเนาะ
แล้วโชว์ปืนเพื่อนไม่เห็นผมก็เลยบอกลุงว่าลุงทำภาพหลอนอะลุงแบบว้าวว้าวอยู่คนเดียวอะ
แต่ควงมีดเห็นนะ
อะไรนะควงมีดเห็นเหรอ
ควงมีดเห็นไหม
ไม่เห็นแค่ตอนหยิบขึ้นมา
The exit basket.
เออเห็นแค่ ดึงออกมา
Welcome back.
ใช่ใช่ตอนนี้เราออกได้อยู่เท่าไหร่เนี่ยลืมดูเลย
900,000
600,000 เฮ้ยผมได้ต้อง600,000
We're landing. Let's review the objectives. Keep them in mind.
เว้ย
เราเกิดเอ้ยเราเกิดใกล้เมืองเราเกิด ใกล้เมืองแอดมิด
Complete the mission for rewards.
มา
Find
เข้
ดิไปดิ
high-value items
าเลยเข้า
and extract.
จะเจอบอสไหมเนี่ย
<laughs> ก็หัวแตกไงถ้าเจอ
ไล่เราก็หนีบอสได้ปะ
ได้
แบบเราไม่ยิงแล้วเราไปเปิด
แต่เห็นคนดูบอกว่าต้องวิ่งเข้าไปใกล้ๆมันแล้วเอามีดฟัน
safe โอ้โหไม่เอาลุงไม่เสี่ยง
ไม่ให้ปืนมันพับแต่เจมเคยทำให้ผมดูแล้ว
แล้วเป็นไง
แตกโดนบอสยิงหัว หลังเราเหรอ
บอสใช้มีดฟันดื้อ
ใช่เหรอ แล้วมีบอส เฮียบอส
นี่พี่เองพี่เองพี่เอง
ยิงหัวไปคนเยอะเลยไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรอยู่แล้ว
งั้นลุงไม่เชื่อหรอกเพราะว่ามันอาจจะต้องเทคนิคลับหน่อยนึงอะแบบว่ามี step
เออไม่รู้ว่ามันทำได้มันทำได้จริงๆแต่ว่ามันต้องเอามีดไป
อาจจะทำได้แต่มันต้องมี step
ใช่แล้วตาเจม
ไปเร็วสับบีด
เคยทำให้ผมดูอุ้ยภาพอย่างสวยอะดูดิ
Stay alert.
เฮ้ยมันเป็นพายุอ่ะมันเหมือนแบบ
Secrets lurk behind every corner.
มันเป็น โพเพอะลมแรงดูดิคนดูโอ้
ใกล้เราสุดมันคือตรงไหนวะตรง
เรา น่าจะใกล้เมืองสุดแล้วนะ
เฮ้ยเสียงอะไรอะข้างหน้า
ผมปั๊มยา บอทปะ
เสียงข้างหน้าไม่รู้ว่าหรือคน
ไม่น่าจะมีคน
เพราะลุงก็ไม่รู้ว่าใกล้สุดเราอ่ะมันคือประมาณไหนไง
เออลุงยังต้องรู้จุดเกิดก่อนเลยอันดับแรก เฮ้ยนั่นน่ะฝั่งนู้นเข้าฝั่งนู้นเข้า
นั่นมีเสียงปืนละ
กินยาก่อนเลย
ทันปะเนี่ย
ฝั่งนู้นนะฝั่งตรงข้าม ไปไปไปลุงไป
ลุงตามอยู่
เออเต็มหัวไอ้บอท
เอื้อเข้าหัวเห็นชัด
<laughs> เออเนี่ยห้องการ์ดอยู่ข้างบนนี่ไง
ขอแค่แบบ ถ้ามีของฟรีก็เอา
เฮ้ยมีบอสลุงได้ยินเสียงเพลงไหม
งั้นหนีมันอยู่ข้างบนเหรอ
ไม่รู้อยู่ไหน เออมันอาจจะอยู่ข้างบนลุงมีสิทธิ์มีสิทธิ์
แล้วเราหนีไงอะ
เราย่องดีกว่าเราย่องดีกว่า แนะนำให้เราย่องดีกว่า
โอเคบอสมันจะไม่ spot ใช่ไหม
มันจะไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกันเราใหม่ทั้งคู่เอ้ยลุงอะไรข้างล่างอะลุงปิดประตูลุงปิดประตูลุงปิดประตู
ไหนลุงสามารถเปิดตรงนี้ บอสได้เลยอะ
เฮ้ยมันคือมาละ ตาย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 กับตัน อะไรวะเนี่ย กระสุนทองกระสุน
กอดทองแตกแต่ยศ
เออกระทองแตกเออ
เก็บเร็วเก็บเร็วได้กระสุนทอง
เอ้ยลุงไปเปิดห้องคีย์การ์ดดิ
เราอยู่ตรงไหนอะ
นี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
Move there.
อะไรก็ได้ครับอย่าไปยุ่งกับบอสนะครับบอกก่อน ผมก็ว่ามือใหม่ด้วยไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับบอสเท่าไหร่เคยโดนมันยิงหัวรัวๆละไม่น่ามีไม่น่ามีไปเปิดเลย
นี่ใช่ไหม อันนี้มันอะไรอันนี้มันเป็น safe แต่ยศ
ก็นั่นแหละห้องคีย์การ์ดไง
ไม่ใช่ เอาแล้วลุงมาเปิดคอมพิวเตอร์แกเปิดไปลุงกดผิด
เออ เอามาเอาคอมพิวเตอร์ไหมผม
โอเคลงเปิดแล้วครับน้องคีย์การ์ดสีทองนะครับทุกคน
น่าจะ 7 6 5โอ้โห SSD
ไปดูกัน ตรงไหนอะตรงไหนที่เป็น safe วะ
safe 2อันห้องนั้นอะ
อ๋อโอเค
รอลุ้นไปเออนั่นแหละลุ้นไปเอ้ย
ถึงว่าทำไมแพงนี่หรอ อ๋อมันต้องกดด้วยนี่หว่า
ของแดงลุง <laughs> ของแดงวางอยู่ตรงนี้
เอ้าแต่ยศไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> ได้ของแดงเฉยเลยมันวางอยู่ตรงนี้เฉยเลย
มาครับแต่ยศได้ของแดงมาแล้ว โอ้โหหนึ่งช่องนี้ก็ไม่น่ามีของแดงแล้วมั้งโอ้โหของทอง
ว้าว ไม่รู้แต่ของผมมัน300,000อะของ
ปัง ของทอง
ผมเจอก้อนทอง <laughs> มันน่าจะมีแต่คนอยู่ฝั่งนู้นอะลุงเอ้ยลุงไปเล่นในน้ำกันไหม
เก้า
ไปดำน้ำกันไหมไปแบบเปิด safe ไปเสร็จแล้วไปลงน้ำตู้มกันดีกว่าผมกด
ยังขอเปิด safe ก่อน
ulti สแกน
Your light and dark paths are unveiled.
เจอไหมครับ
ไม่เจอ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 
โอเคงั้นครับคือลุงต้องการของแดง
ไปเดไปเดไปหา <laughs> เออนั่นแหละอยู่ตรงห้องนั้นแหละ
ไง safe และห้องคีย์การ์ดอีกอันหนึ่งอยู่ไหนตยศ
คีย์การ์ดอีกอันหนึ่งไม่น่าจะอยู่ที่นี่นะ
safe อันนี้ safe ฟรี มันอยู่ใกล้กันนี่
ไม่รู้มันสุ่มไงมันบางทีก็ไม่ได้อยู่ที่เดิม
ปึ๊บโอ้โหของทอง ของม่วงกับของทองไม่นะ
เฮ้ยเอ้า ที่ซ่อมเกาะทอง
ลุงเฮ้ยลุงไอ้แกก็ไปซ่อมดิซ่อมกับไอ้เกาะบอสอะเอามาใช้อะมันมีเกาะแดงอะ
100,000สวย
ไม่ได้ใช่ไหม
น่าจะไม่คุ้มมั้ง
เอาเหรอนึกว่าซ่อมด้วยกันได้
ใช่ เอางี้
มีหลุดบอสอะไรอย่างเงี้ย
ในน้ำไม่น่ามีคนนะลุงผมไปดูก่อนนะเผื่อมันมี safe ที่มันไม่ได้ขึ้นในแผนที่เหมือนตาที่แล้ว
ใช่เหรอ
ก็ตาที่แล้วมันมี safe ที่มันไม่ได้ขึ้นในแผนที่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ามันเปิดไปแล้วหรือว่าอะไรเรามาดูกันดีกว่า
ไอ้คีย์การ์ดอยู่ไหนวะอ๋อนี่แกลงไปน่ะเหรอเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่เนี่ยผมอยู่ในน้ำละบุ๋มบุ๋มแล้วผมบุ๋มบุ๋มแล้วปุ๊บเราว่ายน้ำกด
คีย์การ์ดอยู่ไหน
shift ได้นะคนดูนี่
ของแดงแกกี่บาทอะยศ
300,000เอง ไม่ใช่ของแดงใหญ่ เอ้ยว่ายน้ำโคตรเร็วอ่ะอันนี้นี่ safe นี่ไงเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยไม่ขึ้นในแผนที่จริงด้วย
เฮ้ย
มาดิมาเอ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 าดิ
ไหนขอดูหน่อยให้ลุงเปิดหน่อย
นี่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 
โอเคครับเราจะดำน้ำเพื่อเอา
เฮ้ยมีคนยิงอยู่ที่เมเจอร์
safe ปุ๊บ
<laughs> ดำน้ำเปิด
ลุ้นกันครับปุ๊บ
safe
ดำน้ำเปิด safe ทุกคนปุ๊บ
<laughs> ดำน้ำเปิด
มาดูกันว่าคิงพอยต์จะให้เราไหมของแดง
safe ก็เท่อะ เฮ้ยโดนยิงลุง
เฮ้ย มาลุงโดนยิง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแล้วลุงว่ายน้ำหนีลุงว่ายน้ำหนีเร็ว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 
มันอยู่ตรงไหนตัวยศลุงหาไม่เจอ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ผมเล็งน้ำเอ้ย
ยาอยู่ปั๊มยาอยู่ <laughs> สู้เขาสู้เขาไอ้บ้า
ผมว่าเอ้ยผมยิงแฟด
Black ink obscures all.
โอเคลุงปั๊มยาอยู่
มันโดนแฟด มันหนีเอ้ามันหนีขึ้นได้เหรอมันเป็นทางอะไรวะเนี่ย มันไปแล้ว
ไม่รู้ ยังเปิดของไอ้นี่ไม่เสร็จเลย
มันไปแล้วมันมาทางนี้ได้ไงอ่ะผมไม่รู้ทางนี้เลย
Heading to this post.
เดี๋ยวลุงขอกลับไปเปิด safe ก่อน <laughs> แล้วลุงก็ยิงลุงรัวๆเลยอะ
<laughs> เปิด safe ก่อนเปิด safe ไปก่อนเปิด safe ไปก่อนผมไม่รู้ทางนะเนี่ยคนดูบอกก่อน
โอเค โอ้เมื่อกี้ได้ของทองโอ้โห
หลบแฟดหลบแฟด
มีแต่ของทองเลยตยศ
หลบแฟดหลบแฟดหลบแฟด มาสแกนผมมาสแกนผม
โอ้ยโยนใส่รัวๆเลยมาโยนใส่
Let's do an ink blot test.
พาก่อนนะ
โอเคกายแค่ปวดอย่าแค่ปวด ไอ้มันโดนแฟด
โอ้ยบ้าเอ้ยกำลังเปิด safe เดือดจัด
ตายมันตาย
ตัวเดียวเหรอตายเลย
ใช่ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
โอ้ไอ้บ้ากำลังเปิด safe แล้วอยู่ๆก็กระตุกอะแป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 ะ
<laughs> แล้วมันมาจากทางไหนวะเนี่ยไม่เคยเห็นทางนี้เลย
เขายิงก่อนลุงแตกเลยอะตยศ
เออมันน่าจะกระสุนแรง ขอดูหน่อยนะ
ไม่มีซ่อมม่วงว่ะ
โอ้เซตธรรมดาเลยลุงก๊อก18นี่เป็นปืนกลปกติลุงตายแล้วเนี่ย
ไม่ได้เอาเกาะซ่อมมาเลย มีเกาะสี่ไหม มีเกาะสี่ไหม
ไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลย
โอ้โห
มีตุ๊กตาทองอะไรวะเนี่ย
เกาะแตกแล้วของลุง
90,000ไม่ค่อยมีอะไรเลยลุง
ไม่เป็นไร
2,000 years later.
ไหนเวลา
7 นาทีอยู่ด้านล่างแผนที่ อุ้ยดูดิน้ำมีน้ำ
7 นาทีด้านล่างแผนที่อ๋อ
มีอะไรให้ฟาร์มบ้างเฮ้ยจระเข้ ตยศเนี่ย
<laughs> ตกใจแล้ว
เอาแล้วจระเข้มัน
จระเข้อะไร
เนี่ยไม่เห็นเหรอ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาแล้วแกไปตีทำไมอ่ะ ไม่แล้วแกไปตีทำไม
ก็ลุงลองไปหามันดิลุงลองไปหามันดิ
Don't find out. ไม่เอา
ก็ได้ลุงมันไม่เป็นไรมันไม่กัดน้องไม่กัด
เขาจะกัดเรา จระเข้เขาจะกัดเรา
น้องไม่มีพิษลุง
น้องไม่มีพิษแต่น้องกัด
<laughs> น้องไม่มีพิษน้องไม่มีพิษไม่มีพิษ
ตกใจหมดโอเคเอาไว้ให้คนดูเขาคอมเมนต์บอกแล้วกันเอา
เออ
แล้วแกไปตีน้องไหม อย่าทำร้ายเพื่อนเรา
ลุงช่วยด้วย
อย่าทำร้ายเพื่อนเรา ผมคือชาละวันผมคือชาละวัน <laughs> มันจะตายไหมเนี่ยแต่ยศ ผมคือชาละวัน
เออ
เอาน้องเอาตาย อุ้ยแล้วก็ได้อะไรอ่ะ
เฮ้ยลุงโคตรตึงอ่ะต่อยกับจระเข้
ไม่แล้วประเด็นคือเราได้อะไรเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่มีอะไร
ชาละวัน
ทำไมมันไม่กัดลุงก็บุญละป้าน้องไม่มีพิษ
อะไรกันครับเนี่ยเราทำร้ายสัตว์
น้องไม่มีพิษ ไปดีกว่า
น้องไม่มีพิษแต่น้องกาด
ไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่าคนดู
แต่เราเปิด safe เกลือ ชิ้น
หลบหนีสำเร็จ
ซึ่งของแดงก็คือชิ้นนี้ครับ
โอ้ยเมื่อกี้ผมออก900,000เลยเหรอผมไปได้อะไรมาอ๋อของแดงชิ้นหนึ่งแล้วก็ยิงคนคนหนึ่งนะครับผม โอเคเฮ้ยเราเกิดใกล้ safe ลุงรอบนี้
safe ดีกว่าคนดูเฮ้ย อีกแล้วเปิด
ลุงจะเปิดอีกใช่ไหม
บท
โอเคลุงเปิดหมด
จนกว่าจะได้ของแดงอ่ะ
ได้เพราะว่า ID ลุงใกล้ล้มแล้วคนดู
มันยังไม่เป็นของแดงที่แบบยกขึ้นมาโชว์อ่ะ
<laughs> มา
ของแดงเมื่อกี้มันหนุ่มชอบมันไม่โชว์นะ
รอบนี้ขอแบบเดือดเดือดมันๆสักเกม
เนี่ยเราเจอคนตลอดนะเนี่ยคนที่เกิด
อุ้ย เกิดมาทีไรภาพสวยตลอด เลยว่ะอะไรวะเนี่ยดู
I did it, Father.
ดิ
เฮ้ยมันเจอคนเลย
But it wasn't enough, was it?
นะเนี่ยแต่ยศเพราะว่ารอบนั้นเราเกิดข้างในไง
ใช่เหรออ๋อรอบนั้นเราเกิดตรงนี้เหมือนกันเราอาจจะเจอคนเลยดังนั้นผมขึ้นไปอยู่ข้างบนรอก่อนแล้วกันนะ
ใช่ลุงว่ามันอยู่ข้างบนนั่นแหละมัน
Let's do an
รอบนั้น
เฮ้ยกดผิด
ink blot test.
กระโดดขึ้นไม่ได้วะเนี่ย
ลุงเปิด safe เลยนะ
เออได้
ถ้ามีคนบอกเลย มาครับลุง safe ครับทุกคนในระหว่างที่จะมีคนมา มาแล้วบอก
โอ้โหไม่โดนหัวไอ้โล่เฮ้ยมันใครยิงบอทอะลุง
เปิดอย่างเร็ว โอ้โหสองช่องอย่างนี้ไม่น่าได้นะ โอ้โหของม่วงโคตรเกลือเฮ้ยมีคนเหรอ
ไม่รู้ใครยิงบอทอ่ะเอ้ยอันนี้ผมเพิ่งยิง
คนอะดิ
เฮ้ยมันมีคนปามีด
น็อก
น็อกเห็นแล้ว
เฮ้ยลุงจะอ้อมไปใช้ skill
ผมมา
เขาจะชุบกันตยศ
อยู่ตรงไหน mark ให้หน่อย mark ด่วนให้หน่อย mark ด่วนให้หน่อย
ตรงควัน ลุงปล่อยแมงมุมไปนะครับ
โอ้ควันอะไรวะเนี่ยยาวมาเลยไอหมอแน่เลย
skill อะไรอ่ะเขามองเห็นหรอปะ
หมอ skill หมอ skill หมอ
The fog of war thickens.
ผมแฟดแล้ว
มันกัดอยู่มันกัดอยู่กำลังตามไป
ไหนวะ เอ้ยลุงโอ้ย ข้างในยิงมา
น็อกหนึ่ง
โอเคผมเห็นแล้ว
มีคนหนึ่งครับ
อีกตัว
หลังรถเหรอ
นี่อยู่ในนี้
Enemy located.
stamina ผมหมด
นี่น็อก อุ้ย sniper
ใช่อยู่กับผมเนี่ย มันวิ่งยาวมันแฟดแป๊บนึงนะลุง stamina ผมหมด
หมดไปกันครับ
มันน็อกมันเสีย skill หนี
Through light and dark, paths are unveiled.
ตัวหนึ่ง
Mystery solved.
มันอยู่ไหนแล้วอะ
ตรงไหนวะ เสียงอยู่ขวา นั่นแหละขวาปะซ้ายก็น่าจะมี
เห็นนี่
Enemy there.
มันไม่มีเสียงเท้าอะไอตัวเนี้ย
smoke เฮ้ย น็อก
โอเค
สังหารเลยมันขึ้นสังหาร
เอาน่าจะตายปะถ้างั้นอะมันไม่มีเสียงเท้าเลยนะแบบไม่มีเลยจริงๆดีนะเขากระสุนไม่แรงไม่งั้นผมตายแล้วเนี่ยมันยิงแต่ละรอบผมเพิ่งเคยโดนนะเนี่ยคนดูแบบว่าไม่มีเสียงเท้าเลยมาขยับซ้ายขยับขวาไม่มีเลยผมพยายามเม้มฟังอยู่เฮ้ยลุงเก็บหมดเลยเหรอเนี่ยตี้เนี้ย
เส้นปืนไงเส้นกระสุน แค่สองคนเหรอสรุปลุงยิงสองคนไฮไลท์คือเดฟหรอ้
น่าจะมีแค่นั้นแหละ งั้นเราเขาเมืองเราเข้าเมืองผมจะรอลุงอยู่ที่เมืองนะ
แต่ยศลุงต้องจัด โอเคโอเค
ลุงในเมืองมีคนในเมืองมีคน
ขออนุญาต โอเค
ผมจะรอลุงอยู่ตรงนี้ผมจะยังไม่รีบไปทุกคนอันตรายครับ
เก็บของก่อนใจเย็นนะ
เฮ้ย airdrop ลุง airdrop ลงมาก็ว่าอยู่ทำไมมันถึงมีคน
สวย แป๊บแป๊บแป๊บขอเก็บของแป๊บแป๊บ ขอเก็บก่อนเลย
เฮ้ย bot
ไอ QBZ ไม่แพงใช่ป่ะแต่ยศเรา
เฮ้ยผมปาไปนี่ไม่โดน
หยิบของแต่งก็พอใช่ไหม
bot เฮ้ยผมเจอ คนผมเจอคนผมเจอคน
Enemy located.
โอเคโอเคโอเคกำลังไปกำลังไปกำลังไปขอเวลาอีกไม่นาน ตีนอยู่ตรงไหนอะ
มันจะเห็นผมปะวะ ถ้าผมยิงบอทขนาดนี้แล้วมันไม่รู้ก็ โอ้โหไม่ตายเหรอโอ้โหไม่ตาย
แกเป็นไรไหมลุงกำลังไป
ผมกำลังจะโดน
แกอยู่ไหนเนี่ย ไกลจัง กำลังไป
ล้มหนึ่ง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 
กำลังไปกำลังโอ้โหไกลมาก200 เมตรบ้าไปแล้ว
ก็ผมมารออยู่ที่เมืองไง
ยังเก็บของไม่เสร็จด้วย
โอเค
ฉันกำลังไป
Let's solve this puzzle.
สแกน เห็นตัวหนึ่ง
I've got you now.
ไอ้กาจูนาวมันมีปล่อยนกมาด้วย
อยู่ในเมืองเลยเหรอเนี่ยตอนนี้แล้วแกขึ้นไปทางไหนวะไปทางหน้าเมืองเหรอ
มาทางในท่อปกติลุง
Cracked.
โอเคลุงไปทางหน้าเมืองแกอยู่ข้างบนใช่ไหม
ผมยิงไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ล้มอีกหนึ่ง
เอาไฮไลท์ไปเลยตึงๆ
ไม่
แต่ลุงกำลัง
มันต้องเหลืออีกหนึ่งดิลุง
ไป ใช่ใช่ลุงกำลังไปนี่ไงลุงเหนื่อย กำลังไปช่วย
บอท โอ้ยปามีไม่โดน
อยู่ขวามือแกลุงอ่ะ
ปามีไม่โดนสองอันเลย หมด เอาหมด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 โอเค
สวย มีข้างนอกอีกนะ
โอเคครับ
มีเสียงปังปังปังข้างนอก
ปามีดไม่โดนสักเล่มอุ้ย M249 อ๋อตกใจกระบอกเป็นแสนนึกว่าแพงเอาว่ะคนดูภาพอย่างสวยเลยอ่ะแบบมันฟินจริงๆนะเนี่ย
นี่ลุงยิงบอท
เฮ้ยอันนี้ MK4 เหมือนเราเลยโอ้กระบอกละแสนสวยเอาว่ะแสดงว่าลุงก็เอาไปแล้วหนึ่งตี้ผมก็เอามาแล้วหนึ่งตี้
ใช่หรอ ยังไม่ได้เก็บเลยเมื่อกี้
เอาไปเก็บดิไปเก็บดิเดี๋ยวผมไปช่วยเก็บ
โอ้ไกลมากวิ่งมานี่คือประมาณแบบ
<laughs> ไม่ผมมียา OS ไงผมเลยวิ่งได้เรื่อยๆ อันนี้นี่เอาไปอันนี้เอาอันนี้ไปเอาอันนี้ไปลุง
ขอดู airdrop หน่อยสิ นี่ลุงดู airdrop แล้ว
นี่ลุงดูหน้าตายาไว้นะเอาไปใช้ก่อน นี่
ฮะเอาอะไรไปใช้
ผมทิ้งไว้ให้ 2หลอดพอหมดแล้วใช้เลยนะ stamina
Who needs this?
ลุงจะรู้สึกไม่ไกลอีกต่อไป
โอเคครับ
นั่นแหละนี่ผม มันวิ่งมาได้ถึงนี่ก็เพราะอย่างนี้แหละอีกศพหนึ่งเขาคานมาตุยตรงนี้แน่เลยนี่
เปิด airdrop เปิด airdrop
นี่ไงเจอแล้วมาคานอะไรตรงนี้เฮ้ยอีกแล้วไอ้ริเวอร์เนี่ย River Action Rifle ทำไมมันเป็นปืนยอดฮิตเหรอก็บอกละ130,000
ใช่ไอริเวอร์นั่นแหละที่เราเรียกไอริมินตันอ่ะ
เออ เรียกที่เราเรียกลิมิตันใช่มันยอดฮิตเหรอเนี่ย
ใช่ เจอทุกวันวิยาใหญ่ว่ะตัวยศ
เจอตลอดเลย ลุงทำให้กระเป๋าให้โล่งแล้วก็ใช้ยาแดงที่ผมให้ไปอ่ะเฮ้ยสแกน เมื่อกี้เสียงสแกน
ใครสแกน
มีคนสแกนมาไอ้ธนูอ่ะ
เฮ้ยมันอยู่ในตึกแน่เลยมีเสียงวิ่งในตึก
โอเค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  แต่ผม SMG อะดิลุง
มีเสียงวิ่งจากตรงนี้ตยศ
โอเคโอเคอันนี้บอท
Time to balance the plane.
ผมสแกนสวนผมสแกนสวนเฮ้ยตัวเดียว
Heavily armored enemy detected.
อยู่ตรงนี้
ใช่เหรอ งั้นก็เสียงที่ลุงได้ยินแหละไอ้ตึกนั่นแหละ
โอเค
ที่ลุงเห็นตอนแรกแน่เลย
เดี๋ยวผมสแกนบอกให้ว่ามีกี่ตัว ตอนนี้1ตัวแน่ๆ 3 ตัว
Hostile detected. Heavily armored.
ชิบหายแล้ว
3ตัว3ตัว
กระสุนเหลือ100 นัดไหวอยู่แต่ว่า
มันอยู่ข้างบนเต็มเลยอะลุง
เราจะเอาไงดีตยศหรือเราจะออกไปข้างนอกถอยเพราะของแกเต็มหรือยังอะ
ก็เต็มอยู่
ศพสามศพอะ
ก็เต็มอยู่ก็เต็มอยู่แต่แป๊บหนึงนะ มันอยู่ข้างบนหัวมันอยู่บนหัวซะส่วนใหญ่อะ
แกจะเอาไหมล่ะ ไม่แกตัดสินใจว่าแกจะเอาต่อหรือ
จะเล่นผมจะเล่นตอนนี้แหละ
ได้
แต่ว่าผมจะค่อยๆเล่นนะไม่รีบนะบอกก่อน
ลุงจะไม่ งั้นลุงเอากระเป๋าทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนของหนักอะ
มัน2ตัวอยู่บนหัวลุงอย่าวิ่งมานะหน้าต่างมันยิงได้ทันทีนะ
เข้าใจ
stealth mode 3ตัวแต่ตอนนี้ผมได้ยิงแค่2ตัว
โอเค
เกาะเรายังโอเคเต็มอยู่หมวกเต็มอยู่
ไอ้รีมิงตันนี่มันแรงปะวะ
มันยิงธนูมันยิงธนูไว้ มันเหมือนได้ยินเสียงผมวะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึง
รีมิงตัน พัน ใส่กระสุนก่อน ลุงจะเล็งรีมิงตันใส่
เฮ้ยมันยิงไฟตลอดทางเลยวะลุง
เฮ้ยมันมีเสียงทางนี้ด้วยตยศ
เหมือนผมกำลังจะโดนโถมปะเนี่ยเหมือนผมกำลังจะโดนโถมเลยปะเนี่ย
บอดมั้งฝั่งลุงอะ
เหมือนจะใช่ว่ะเหมือนผม
ไม่แกเข้าไปข้างในเหรอ
ผมอยู่ข้างในเหมือนผมจะโดนโถม
งั้นลุงไปนะ
มันกำลังสนใจผมอยู่มันกำลังสนใจผมอยู่
คือลุงไม่รู้ว่าแกเข้าไปข้างในเมื่อกี้ เฮ้ย skill อะไรอะ
มันยิงมันยิงมันยิงเฮ้ยมันยิงอะไรมาไม่รู้
ไม่ไหวถอยนะมี smoke
ไม่รู้มันคือ skill อะไรไม่รู้
Black ink obscures all.
อ๋อ
ลุงจะปล่อยไปมุมเล็ก
โอ้ยมันคือ skill อะไรอะทำไมเลือดผมหมดอะ
ไม่รู้เลยปล่อย skill เล็กไปให้
กด H เพื่อดึง UAV ออก อ๋อ
อุ้ย
มันคือ skill อะไรไม่รู้อะ
เชี่ยเกือบตาย
เอาแล้วไง สแกนสวน
ลุงไม่รอดแล้ว
Heavily armored enemy detected.
ลุงจะตายนายศ
โอเค
รักษาแป๊บ
ค่อยๆลุงค่อยๆ
เมื่อกี้มุมไม่ ดีว่ะ
Hostile detected. Heavily armored.
เฮ้ย ล้มหนึ่ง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 
กำลังเข้าไปชาร์จกำลังเข้าไปชาร์จ โอ้ยมันเอาโล่บังลุงอ่ะเข้าไม่ได้
ว้าผมตายผมโดนระเบิดไฟเผาห้อง
มันเอาโล่บังลุงตรงประตูอ่ะลุงเข้าไม่ได้
มัน น็อกคือหนึ่งตรงนั้นแหละลุงก็ยัดระเบิดหรือยัด skill อะไรก็ได้เข้ามามันชุบอยู่หนึ่ง มันชุบอยู่หนึ่งเอ้ยมันชุบขึ้นแล้ว ไอห้องนี้มันโดนระเบิดไฟเคลียร์
ก่อแตกแล้วเว้ย
เฮ้ยเอ้า
โอ้ก่อแตก ก่อแตกแล้วอ่ะเมื่อกี้
มัน skill มันไม่เห็นว่าเราเอ้ยเราไม่รู้ว่าเราเจอตัวอะไรแล้วมันปาระเบิดไฟเข้าห้องมา
จริง อันนี้ยากตรงนี้แหละตรงที่ว่าพอเราไม่รู้
ใช่ใช่
skill มันอะเราไม่รู้จะรับมือไง
ใช่เราไม่รู้ skill มัน คือเราเล่นเราไม่รู้ว่าเราจะเราควรรับมือยังไงอะไรยังไง
ใช่ เฮ้ยเนี่ยตัวนี้ลุงยังไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย
<laughs> ในที่สุดเราก็แตก
ลุงพยายามจะ
เราเอาหนุกอย่างเดียวเลยเราไม่ค่อยได้เอาอะไรเท่าไหร่เลย